สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมเราจะทำการมา ให้คนดูเนี่ยโอนเงินมาแค่สิบบาทครับผมจะสุ่มกงล้อเพื่อได้สุ่มผลปีศาจถาวรให้คนดูเช่นถ้าคุณเนี่ยได้ผลมังกรคุณก็แค่จ่ายเงินไปแค่สิบบาทผมก็จะซื้อผลมังกรถาวรให้คุณเลยโอเคคลิปนี้เนี่ยขอเลยนะครับ หนึ่งพัน ไลค์ขึ้นไปอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งถ้าเกิดคลิปนี้ทะลุหนึ่งไม่ดิทะลุ ห้าพัน ไลค์เนี่ยนะครับผมผมจะแจกเลยนะครับผมคุณดูสุ่มครั้งละแค่บาทเดียวนะครับผมแค่บาทเดียวเท่านั้นคุณรับผลดีๆไปได้เลยโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูคลิปกันเลยครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate แปด
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate สิบที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลยหน้าตาโคตรเท่ตอบไวส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยละกันวันนี้เนี่ยอยู่ผมเอ KINGNONKD นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยผมทำการคิดคอนเทนต์เลยดีๆนั่นเองนะครับผมจากสมองคนอื่นง่ายๆเลยคือเมาโอคุมะนะเปิดร้านขายผลยี่สิบบาทใช่ไหมยี่สิบบาทผมว่ามันแพงเกินไปสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆต้องขอตังค์แม่สิบบาทนะผมเพียงแค่สิบบาทเนี่ยคุณโอนเงินมาให้ผมผมก็ทำการสุ่มครับสุ่มแล้วซื้อผลพวกนี้ถาวรให้พวกคุณได้เลยอ่ะแบบ easy มากๆอ่ะอนาคตเนี่ยอาจจะไปห้าบาทเลยก็ได้นะหรือไม่ก็หนึ่งบาทก็ได้นะถ้าเกิดคนดูอยากจะได้อ่ะผมจัดให้ได้อยู่แล้วโอเคคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมเลยกดไลค์คลิปนี้ครบ หนึ่งพัน ไลค์อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งครับใครอยากจะทำแบบนี้ง่ายๆเข้า Discord ผมมาใต้ล่างคลิปนี้นั่นเองโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปลุยกันเลยดีกว่าป่ะเดี๋ยวเราไปดูผู้โชคดีคนแรก เอฮัลโหลครับน้อง
โลครับ
เออเองชื่ออะไรเนี่ย
เอ่อ
เดี๋ยวพี่เพิ่งตื่นด้วยนะ
ครับครับ
ชื่ออะไรนะ
เอ่อวินเนอร์ครับราคาหัวยู
อ๋อวิน อ๋อ
ครับ
โอเคครับน้องอันนี้เองตึงหรือเปล่าค่าหัวเท่าไหร่นะ
เอ่อสามจุดสามเอ็มครับ
เย้เท่มากเลยน้องชายเอาล่ะอันนี้ก็คือเองเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นลูกค้าคนแรกในรายวันวันนี้เลยคือคลิปนี้เนี่ยพี่ก๊อปคอนเทนต์ไอรู้จักเมาคูมาไหม
รู้จักครับ
อืมอันนั้นแหละคือน้องชายพี่เองพี่ไปก๊อปน้องน้องชายพี่มาก็เอาง่ายๆเลยคือมันมันแพงไปเนาะยี่สิบบาทเองว่าแพงไหม
เอ่อแพงครับ
เออของคนเราสิบบาทเลยนะน้องชายอืมธรรมดาอยู่ละโอเคเองพร้อมหรือยังอ่ะที่จะโอนตังค์มาให้พี่อ่ะ
ครับ ครับ ครับ
มัน
โอนทางไหนอะครับ
วอเลยครับน้องอ่ะเองโอนมาทางนี้เลยพี่ให้เบอร์เองไปละอย่าโทรมานะบอกก่อนโอเคเดี๋ยวรอน้องเขาโอนมานะโอนมาปุ๊บเนี่ยผมจะสุ่มนั่นเองคือผมไม่มี
ครับครับ
game pass นะแต่บอกก่อนเลยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสุ่มผลได้ผลพระฟีนิกซ์แต่คุณอยากได้อาโยรุเนี่ยได้นะสมมติเนี่ยคุณได้ dragon มังกรใช่ไหมแต่ผมแต่ต้องคุณต้องเลือกแค่อย่างเดียวนะถ้าเกิดคุณมีมังกรเดี๋ยวนั้นน่ะแต่มันราคา สองพันหกร้อย Robux ใช่ไหมแต่คุณอยากได้โยรุอย่างเงี้ยคุณแลกได้โยรุแค่อันเดียวพอนะครับผมประมาณนั้นเลยโยรุก็ หนึ่งพันสองร้อย Robux นั่นเองโอเคแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสุ่มแล้วก็ได้ผล spin แล้วคุณไม่เอาเนี่ยคุณก็ต้องเอานี่เลยครับผมนะคนดูกิกกี้เลยโอนมาจริงว่ะโอเคขอดูแป๊บหนึ่งโกงหรือเปล่าโอนไม่เข้าไม่เข้าน้องไม่เข้าไม่เห็นมีเข้าเลยน้องไม่เข้าเลย
เอ่อ
เอาแกงเลนเข้าครับเข้าครับเดี๋ยวเราทำการสุ่มเลยละกันนะฮะมาดูกันว่าคนแรกจะได้อะไรลุยกันเลยครับผม อ่ะตอนนี้เราก็ไปอยู่ในหน้าเว็บของการสุ่มแล้วนั่นเองนะครับผมให้เองนับเลยเองอยากจะให้พี่สุ่มตัวไหนกดเลยบอกพี่มา
อ่า ครับ
ให้พี่กดเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคเฮ้ยนี่ชิลเกินโอเคโอเค โอ้เฮ้ย เฮ้ยได้ผล dark วะน้อง
โอ้ดาร์ก
ถาวรนะเองเอาไหม
อ่าขอดูแบบครับ
โอเค มันดูไม่ได้ละเองต้องได้แล้วน้องผล dark ถือว่าผลผมไม่กำไรนะแน่นอนครับคลิปนี้ผมไม่หวังกำไรอยู่แล้วผมให้คนดูเลยโอเคเดี๋ยวเข้าเซิร์ฟพี่มาเลยละกันโอเคมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมมาว่าผล dark เลยนะคุณผู้ชมถือว่าดีนะสิบบาทคุณได้ผล dark อะคุณผู้ชมแต่ถ้าร้านเมาคูมาเนี่ยยี่สิบบาทนู่นอะแพงเกินน้องชายโอเคจัดไปเลยครับลูกค้าคนแรกเราก็จัดไปให้เลยละกันนะครับผมผล dark ไปชิวๆเดี๋ยวข้างหน้าผมเอามาสักแสน Robux เลยละกันโอเคไปเรียบร้อยแล้วครับคนแรกเดี๋ยวเราจะไปคนต่อไปเลยละกันนะครับผม เฮ้ยอันนี้เองไปแจกเซิร์ฟวีให้ใครมาเนี่ยเราเป็นคนเข้าเรื่อยๆเลยวะ ฮัลโหลครับผมฮัลโหลครับฮัลโหลครับเปิดไมค์หน่อยได้ไหม
ครับ
เอ่อคุณชื่ออะไรเนี่ย
เอ่อ นายครับ
โอเคคุณอยากซื้อผลใน ร้านเราเหรอ
ใช่ครับ
คุณเคยดูเมาคูมาไหมที่มันยี่สิบบาทอ่ะ
เคยครับ
อืมอันนั้นแพงเกินครับผมไม่ต้องอ่ะผมเอาสิบบาทแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าผมเอาหนึ่งบาทเลยคุณเอาไหมอ่ะคลิปหน้า
เอาครับ
อืมโอเคงั้นคุณโอนตังมาในวอลนี้สิบบาท แล้วคุณส่งสลิปมาด้วยแค่นั้นเองอ่าเดี๋ยวรอก่อนว่าคนนี้เขาจะได้อะไร
ไม่ ไม่ได้หวังสูงครับผม อะไรก็ได้
อ๋อคือแบบคือมันถูกเกินเนาะสิบบาทอ่ะมันมันไม่มีในโลกอะเนาะมันมีที่นี่ไงสิบบาทอ่ะคุณได้แบบผลถาวรรหัสหลักอะไรอย่างเงี้ยมันเวอร์เกินไปคุณอาจจะได้ผลเสือดาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะบางทีเนาะมาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตบินเล่นแล้วก็ไปสุ่มผลปีศาจก่อนผมจะได้ผลอะไร มาคุณผู้ชม สุ่มเลยฮะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณนาย คุณได้มังกรเลยนะ
โอ้โฮ
เฮ้ย สิบบาทได้มังกรมันมีที่ไหนอ่ะโอ้มาร้านผมดีกว่าครับร้านคุณเมาคุมะอย่าไปครับ มาคุณผู้ชมเราเจอแล้วครับผมเพราะเมื่อกี้เนี่ยผมก็ให้อ่าเขาอะเข้าเซิร์ฟ วี พี นะแต่ว่าเข้าไม่ได้เนาะคุณนายผมก็ทำการเซิร์ฟธรรมดาแล้วกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่า gift มังกรให้เลยนะคือมังกรนี่ถือว่าเป็นผลที่ค่าจะราคาสูงเนาะคุณนายใช่ไหมเอาเงียบเลยโอเค
ใช่ครับ <chuckles>
ผมให้จริงนะผมไม่ได้แกล้งนะคุณนายใช่ไหมวันนี้ผมเป็นผู้ให้นะผมวันที่ผมจนวันไหนก็คุณนายก็ช่วยผมหน่อยละกันนะโอเคครับลุยเลย สองพันหกร้อย Robux นะครับผม จัดไปครับเรียบร้อยแล้วครับเข้าหรือเปล่าดูสิ
เข้าแล้วครับ
เรียบร้อยไปเดี๋ยวเราไปลุยคนต่อไปกันดีกว่านะครับผมตื่นเต้นจังเลย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
เอาอยู่หรือเปล่าไอชื่ออะไรเนี่ยน้อง
อะไรพี่
ฮะ
ชื่อกรณ์ครับ
โอเคน้องกรณ์ไอคิดว่าอืมร้านเมาคุมะมันแพงเกินไปป่ะยี่สิบบาทอ่ะ
นี่แหละเพราะว่าคุ้มอยู่นะ
คุ้มแต่ว่าพี่คุ้มกว่าไงเออใช่ไหม
แต่ร้านพี่พี่ ใช่
แต่ร้านพี่คุ้มกว่าถูกไหมพูดดังๆดิ
ใช่
โอเคพี่ชื่นใจหน่อย
ร้าน
อะไรนะ
ร้านที่มันคุ้มกว่าไงสิบบาทเอง
เออแน่นอนธรรมดาอยู่แล้วอะครับโอเคเฮ้ยเคยทำคลิปแบบกูด้วยใช่ป่ะอ่ะ โอนมาครับเบอร์นี้
เออ
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าน้องกรณ์เนี่ยจะได้อะไรนะครับผมจะได้ผลดีหรือเปล่านะครับผม โอเค มาดูกันไอ้กรณ์นี่อยู่ดิสไอ้ไอ้ไอ้นูบหรือเปล่าเนี่ย
ใช่พี่
นั่นไงไอ้เวนกูเตะออกดิสแป๊บนึง แกงเล่นถือว่าเองโชคดีในการผมก็จำชื่อน้องกรณ์ไม่ไม่ได้นะผมดึงมาเฉย มังกรนะเมื่อกี้เองรู้ไหมคนเมื่อกี้ได้มังกรไปนะ
ใช่เออ
สิบบาทเองอ่ะ สิบบาทได้มังกรเลยอ่ะโอ้ติงเกิล
โอ้โห
โอเค
ผมคืนให้พี่
เรามาดูกันว่ามังกรเออน้องกรจะได้อะไรโอเคครับผมโอนเข้าละมาเดี๋ยวเราลุยเลยฮะ มาก่อนเองนับไหมหรือยังไงเดี๋ยวพี่กดเลยลุยเลย
อ่ะพี่กดเลยก็ได้พี่
let's go นะน้องชาย มาดูกันว่าจะได้ผลอะไรนะผมเฮ้ย
เอาเลยครับ
โอเค เอ็งได้ผล control เฮ้ยเกือบได้มังกรว่ะเออเกือบได้มังกรว่ะ
ใช่หรอ
โอเคเดี๋ยวเข้าเซิร์ฟวีมา
เน็ตมันหมุนอยู่
อืมโอเคอันนี้ใช่ไหมกรน่าใช่นะ ดี เอ็ม นี่ป่ะ
ใช่พี่แต่แป๊บนึงนะผมมันหมุนอยู่
แล้วไอ้กรไม่เสี่ยงอยู่แค่เดียวกูด้วยใช่ป่ะเนี่ย
ใช่พี่
เอ อดีจริงเลย มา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 ก่อนมาแล้วครับคุณผู้ชมไม่ใช่ด่าผมนะพี่ครับมาคำนี้อยู่แคนเดียวกันผมไม่รู้เหมือนกันผมจำชื่อกรไม่ได้นะผมแต่ก็ดึงน้องเข้ามาไงโอเคกรเอาไปซะ สองพันห้าร้อย Robux จัดไปน้องชาย เรียบร้อยครับ control
โอ้
เข้าแล้วใช่ไหมโอเค
ขอบคุณมากครับ เอาละครับ
เจอน้องเจอกันมาเรามาถึงคนสุดท้ายเลยฮะ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับอยู่ไหม
ครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวคุณโอนตังค์มาให้ผมสิบบาทคุณพร้อมหรือยัง
พร้อมครับพี่พร้อมพร้อม
คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรคุณบอกคุณดูก่อน
ครับอ่ะบอกคนดูอะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ชื่อเคครับชื่อเคครับ
โอเคอันนี้น้องเคนะเองน่าจะรู้นะว่าเมาคูมามันยี่สิบบาทใช่ไหมแต่พี่ไม่ครับสิบบาทเองก็คุ้มปะล่ะ
คุ้มครับพี่คุ้มคุ้ม
เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ให้เลยหนึ่งบาทอืม
เวอร์เวอร์จัดเวอร์จัด
เวอร์จริงเวอร์จริงก็ว่างๆเดี๋ยวพี่ก็จัดเลยละกันคือพี่ชิลมากครับตอนเนี้ยโอเคเองโอนมาแล้วส่งสลิปมาเลยนะ มาคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราทำการมาสุ่มวงล้อเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะเองให้พี่คลิกเลยไหม
เอาเลยพี่ลุย
เออลุยเลยละกันคือชิวๆครับผมเออเออ น้อง <laughs> น้อง <laughs> พี่ว่าเองเกลือที่สุดในโลกแล้วป่ะน้องเองได้ช็อปว่ะ
ทำไมครับพี่ ฮะ
เองได้ผลช็อป
โอ้โหเริ่มผลชอบผมมีแล้วด้วย
อ๋อมีแล้วเหรอหรือว่าเองเองจะเอาอีกรอบอ่ะเองเองหรือว่าเองอะโอนต้องโอนมาอีกรอบครับถ้าคุณอยากผมสุ่มอีกรอบถ้าคุณไม่พอใจคุณสามารถสุ่มได้ครับอีกรอบครับอีกรอบเดียว
พี่ ผมเหลือเจ็ดบาทแล้วพี่
เอามาเจ็ดบาทเลยครับมาผมถือว่าผมให้คุณโอนมาครับผม
โอเคพี่
อ่าผมสุ่มให้น้องเขาอีกรอบเลยแล้วกันนะอ่าโอเค
อ่ะ
โอเค ได้ผล
เอ้ย
เฮ้ย ได้ผลฟาลคอนครับน้องโอเคนะ
โอเคพี่ได้ได้
อ่าได้ผลฟาลคอนนะครับผมโอเคอันนี้คือคนสุดท้ายของวันนี้ละเฮ้ยหรือว่าไม่สุดท้ายถ้าไม่ยังไม่หมดผมก็น่าจะเอาต่อนะหรือคนคนสุดท้ายแล้วกันเอาเป็นน้ำจิ้มแล้วกันในวันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิดคนดูชอบเนี่ยผมจัดให้เลยคุณผู้ชมหนึ่งบาทผมทำจริงๆด้วยโอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเซิร์ฟกันดีกว่าแล้วผมจะเอาผลฟาลคอนให้น้องเขาเลย มาเองเรามาดูคือน้องคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะอ่าเอาผลอื่นผลไฟก็ได้นะ
อ๋อค่อน
แต่คุณเลือกได้แค่อันเดียวนะ
หกร้อยใช่ไหมพี่หกร้อย
ใช่
หกร้อยห้าสิบอ่าเอาเป็น
สำหรับพี่พี่เอาไฟนะ
ผมผมมันมีผลถาวรเยอะพี่เอาเงินคูณสองก็ได้พี่
เงินคูณสองนะ
ครับ
สรุปเอาเงินคูณสองเนาะโอ้คนนี้สุดจริงครับคนดูโอเคเงินคูณสองก็จัดให้ครับผม กี่นาทีครับ
เกมเกมพาร์ทนะพี่เกมพาร์ทเงินคูณสอง
อ๋อเกม pass ใช่ไหมอ๋อพี่ลืมไปพี่ลืมไปพี่ลืมไป
สี่ร้อย ใช่ใช่พี่สี่ร้อยห้าสิบ
โอเค โอเคโอเคอินไปหน่อยครับโอเคครับ เรียบร้อยครับผมผมซื้อให้คุณแล้วบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะน้อง
ครับพี่
โอเค เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้เป็นไงกันบ้างครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยถ้าเกิดว่าผมเนี่ยถึงหกแสน sub ไม่ใช่ดิเออถ้าหกแสน sub เร็วๆเนี่ยน่าแจกผลบึ้มๆเลยละกัน ยี่สิบคนผมแจกเลยผลอะไรดีว่าไม่รู้อ่ะไม่บอกละกันนะครับผมเอาล่ะวันนี้นะครับประมาณนี้ละกันถ้าเกิดใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยกันนะครับใครคิดว่าผมเนี่ยจะทำได้ไหมหนึ่งบาทอ่ะในคลิปหน้าอยากให้ผมทำจริงๆก็กดไลค์กันมาเยอะๆเลยคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมโอเคก็อันเนี้ยผมแจกให้ท่านผู้ชมเหมือนคลิปแจกให้น้องๆเลยละกันโอเคเพราะว่าพี่เนี่ยคือแบบเอามาสุ่มเอามาฟาร์มกันเยอะละฟาร์มเวลเวลหนึ่งอะไรเงี้ยน่าเบื่อครับ เราจะซื้อให้คนดูเลยแล้วกันโอเคมาวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะบ๊ายบายผม see you ครับผมผมคนดูครับ